กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ เมิดเปิดเลยเด้อขะหน่อยเด้อ มื้อนี้ปู่นาคได้มาอยู่ที่สำนักอาจารย์พยัคฆ์เขี้ยวดาบ ที่ปทุมธานีบางคูวัดพี่น้อง ได้มาเยี่ยมยามถามข่าวน้องกุมารชัดชัย กุมารสิริโชค อยู่ที่สำนักอาจารย์พยัคฆ์เนาะพี่น้อง เอาเบิ่งนำกันซะก่อน เบิ่งสำนักอาจารย์ก็เด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องป้องปายเห็น ไผอยากสักหยอกสักยันต์ก็เข้ามาหาอาจารย์ได้เด้อ ที่บางคูวัดพี่น้อง นี่ปู่นาคเฮ็ดให้เห็นห้องพระ ห้องนั้นภายในของอาจารย์พยัคฆ์ มื้อนี้ก็สิได้ขอโชคขอลาภกับน้องกุมารชัดชัยนำพี่น้อง หลังจากที่ปู่นาคเดินทางมา มารับลูกชาย ลูกชายรับปริญญาพี่น้อง จ่าโอลาวรับปริญญา อยู่ที่ราชภัฏนครปฐมพี่น้อง ปู่นาคก็ได้เดินทางมาทั้งพี้ มาพัก มาเซาอยู่กับลูกกับเต้า ทั้งอาจารย์พยัคฆ์กับลูกแพร ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาสวดมนต์ไหว้พระนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าหลานก็พากันมากินข้าวซุมแซว พอก็กินอิ่มแล้วก็เลยขอลูกขอเต้าขึ้นมาคุยกับน้องกุมารชัดชัยจักหน่อยพี่น้อง อันนี้ภายในห้องพระของอาจารย์พยัคฆ์เด้อพี่น้องเด้อ ก็สิมีรูปพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่เพิ่นไปร่ำเรียนวิชาอาคมมานำแน่นั่นละ หลายท่านหลายอาจารย์พี่น้อง อาจารย์พยัคฆ์ลาวไป หนึ่งในหั้นก็สิมีรูปของปู่นาคเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กับปู่นาคแหน่จักหน่อยพี่น้อง โดยการกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์พี่น้อง สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆ จากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง มื้อนี้ปู่นาคก็สวดมนต์ไหว้พระแล้วก็ได้มาเจรจาพาทีกับน้องกุมารนำชัดชัยเนาะพี่น้องเนาะ กุมารช็อกโลกพี่น้องเขาสิรู้จักอยู่ กุมารชัดชัย กุมารช็อกโลก เฮ็ดให้พี่น้องป้องปายทางช่องยูทูบต่างๆ ได้รู้จักปู่นาคมหาลาภพี่น้อง ได้รู้จักกับปู่นาคมหาลาภ กะเลข 17 คาดว่าพี่น้องเฮา <coughs> ก็คือสิฮู้จักกันนะพี่น้อง พี่น้อง องค์ขวามือทางหน้าจอปู่นาคเด้อนั่นครับ เพิ่นใส่ทองใหญ่ๆ เส้นหลายๆ นั่น เพราะว่าผู้ใดก็มีโชคมีลาภแล้วก็เอาซื้อทองมาให้น้องเพิ่นเนาะ มาให้กุมารเพิ่น มื้อนี้ปู่นาคกะทำพิธีขอพี่น้อง ขอนำลูกขอนำเต้าแล้วล่ะ พี่น้องป้องปาย พี่น้องตาดีบ่ เห็นบ่ เอา เห็นคือปู่นาคบ่ ปู่นาคเห็นแล้วล่ะเลขนั่นน่ะ กุมารนำโชค กุมารชัชชัย กุมารชัชชัย กุมารช็อกโลกให้ตัวใด ปู่นาคได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ แต่ให้พี่น้องป้องปายเบิ่งซะก่อนว่า พี่น้องเห็นอีหยังบ่ เห็นเลขอยู่นำลูกบ่ นำน้องกุมารบ่ คันเห็นตัวใดกะพิมพ์มาบอกปู่นาคเด้อพี่น้องเด้อ พิมพ์มาบอกปู่นาคแหน่ สิเห็นคือกันกับปู่นาคบ่เนาะพี่น้องเนาะ ตอนเลข 17 ปู่นาค 17 ปู่นาคเห็นอยู่ทางด้านไหล่ซ้ายเพิ่นเนาะ ไหล่ซ้ายเพิ่น อยู่ทางแก่ฝาผนังล่ะ เห็นอยู่ทางไหล่ซ้ายเพิ่นพี่น้อง ได้ 17 ตัวเดียว แล้วก็ปู่นาคก็บอกล่าง ก็ปรากฏว่างวดนั้นช็อกโลกไปเลยพี่น้อง ออก 17 เต็มๆ เนาะพี่น้องเนาะ งวดนั้นช็อกโลกไปเลย จนได้ตั้งฉายาว่า กุมารชัชชัย กุมารช็อกโลกเนาะพี่น้องเนาะ งวดนั้นเนาะ ก็มีพี่น้องแฟนเพจหรือช่องต่างๆ ติดตามปู่นาคฮู้จักมากะย้อนเลข 17 กับเลข 45 45 วัดกุดแห่ อีพ่อกุดแห่มาบอก ซึ่งผู้ใดก็บ่เคยเชื่อว่าเลขมันสิออก 45 ฮอดหลายๆ สำนักหลายๆ อาจารย์พุ้นละ สุดท้ายแล้วมันออกอีหลีล่างพร้อม ปู่นาคบอกเน้นพร้อม ก็มาเน้น 17 ต่อของน้องกุมารชัชชัยนี่เนาะ เน้น 17 ต่ออีกก็ออกต่องวดอีกพี่น้อง เพียงแต่แค่ว่าตอนนั้นปู่นาคยังบ่มีความฉลาด บักใดบักนั่น เพิ่นว่าอีพ่อเอ้ย คันได้ละอย่าลืม <coughs> เอาเค้กมาให้ลูกแหน่เด้อ 29 กล่อง งวดต่อมาออก 29 อีกพี่น้องนะ มันเป็นจั่งซั่น งวดต่อมามันออก 29 อีกเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ปู่นาคกะได้มาขอนำกุมารชัชชัย กุมารช็อกโลกกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเห็นบ่ ปู่นาคได้เตรียมกระดาษกับปากกาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมกระดาษกับปากกาเอาไว้ ปู่นาคเห็นแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่านั่งคุยเจรจากับลูกกับเต้าอยู่นี่โดนแล้วพี่น้อง จนเห็นเลขแล้วก็จั่งค่อยมาถ่ายให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาได้เห็นนำกัน ว่ากุมารชัชชัย กุมารช็อกโลกให้เลขตัวใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเตรียมกระดาษปากกาไว้เด้อพี่น้องเด้อ งวดประจำวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 เนาะพี่น้องเนาะ น้องกุมารชัชชัย กุมารช็อกโลก เฮ็ดให้ปู่นาคเห็นอยู่ทางนี้ เห็นสองตัวเหมือนเดิมพี่น้อง เห็นสองตัวเหมือนเดิม ได้แก่เลข 41 เด้อพี่น้องเด้อ ได้แก่เลข 41 พี่น้อง งวดประจำวันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 น้องกุมารชัชชัยเฮ็ดให้ปู่นาคเห็นเลขอยู่ไหล่ของเพิ่นเนี่ย อยู่ไหล่นี่นะที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ย 41 นะพี่น้องเด้อ แดงจึ่งขึ่งเหมือนเดิมพี่น้อง แดงจึ่งขึ่งเลย เหมือนเดิม ใครพี่น้องอย่าลืมว่าไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อพี่น้องเด้อ ปู่นาคไม่สนับสนุนให้พี่น้องเล่นการพนันแต่สิ่งใดๆทั้งสิ้น สนับสนุนให้พี่น้องป้องปายเฮาสุผู้สุคนให้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ ให้ไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้ ซึ่งปู่นาคก็สิซื้อไว้คือเก่านั่นละ ก็สิซื้อตัวเลขลูกบอกนี่ละ 41 นี่ละ ส่ำนี่ละ ปล่อยตัวเดียว ปล่อยเด็ดๆ ส่ำนี่ ปล่อยเดียว ปล่อยเด็ดส่ำนี่ แล้วเพิ่นก็บอกปู่นาคคันได้แล้ว เอาเค้กมาให้ลูกนำ แต่ว่าปู่นาคสิเก็บความลับของเค้กนี่เอาไว้งวดต่อไปพี่น้อง ให้พี่น้องป้องปายเข้ามาแล้วก็อย่าลืมหนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจปู่นาคเด้อ และลิโตนช่องน้อยๆเนี่ยพี่น้อง ลิโตนช่องน้อยๆเนี่ย เพราะว่าคนติดตามก็บ่ทันหลาย บ่ทันฮอด 30,000 เนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ได้หาก็ 20,000 กว่า พี่น้องก็เข้ามาแล้วก็กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายแล้ว เอฟซี แฟนช่องของปู่นาคมหาลาภก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง เอาสุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ขออำนาจบุญญาบารมีของบรมครูพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายในสากลโลก จงอำนวยอวยชัยให้พี่น้องป้องปายของแฟนช่องปู่นาค อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใคร ทำมาค้าขายร่ำร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี อภิมหาเศรษฐี วันที่ 1 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2506 พี่น้องอย่าลืม 41 ล่าง 41 ล่าง ขึ้นบนนำแน่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดเปเลยเด้อพี่น้องเด้อ 41 เด้อพี่น้องเด้อ 41